สวัสดีครับ เรื่องที่ผมหยิบยกกลับเอามาเล่าวันนี้มีชื่อเรื่องว่า ของที่ฝากป้อมยาม ซึ่งเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 11-12 ปีก่อน สมัยที่ผมทำงานเป็นรปภ.อยู่ที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่า เรื่องนี้ครับ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดเลยว่า มันจะเกิดขึ้น ซึ่งมันนำพามาซึ่งอะไรหลายๆอย่าง ทั้งความสูญเสียความน่ากลัว แล้วก็ค่อนข้างที่จะขนหัวลุกพอสมควร เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมจะลองเล่าให้ฟังดูแล้วกันนะครับ เรื่องราวของผม ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก 11-12 ปีก่อน สมัยที่ผมเนี่ย อายุแค่ประมาณ 20 ต้นๆ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ผมก็ทำงานใช้แรงงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากที่ทำทำไปนะครับ ผมก็ถูกจ้างออก ถูกเลิกจ้าง ก็เลยกลายเป็นคนตกงาน ตอนนั้นผมก็เลยโอเค ตัดสินใจไปสมัครเป็นรปภ.อยู่ที่บริษัทรักษาความปลอดภัยบริษัทหนึ่ง ซึ่งบริษัทเนี่ยครับ มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว C ในตอนนั้น หลังจากที่ผมตรวจร่างกายเสร็จ เช็คประวัติอาชญากรรมเสร็จปุ๊บ ก็โอเคครับ บริษัทก็รับผมเข้าทำงาน โดยที่งานแรกของผมเนี่ย ก็ถูกส่งไปประจำจุดอยู่ที่ ป้อมหน้าของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งบริษัทก็กำหนดว่า ให้ผมเนี่ยครับ ที่เพิ่งมาทำงานใหม่เนี่ย เริ่มทำในกะกลางวันก่อน โดยที่ทำงานสัปดาห์ละ6วัน แล้วก็มีวันหยุดให้1วัน ตอนนั้นผมก็ไปหมู่บ้าน ซึ่งหมู่บ้านที่เขาให้ผมไปตอนแรกอะครับ มันก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งอยู่ในย่านชานเมือง จากที่ผมเห็นก็คือ ไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่อะไรมาก ซึ่งก็มีบ้านอยู่ประมาณสัก100กว่าหลัง ก็เป็นบ้าน2ชั้น แต่ก็ถึงแม้ว่า หมู่บ้านเนี่ย จะอายุแค่ประมาณสัก10กว่าปีเอง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม คือบ้านบางหลังมันก็เก่า บ้านบางหลังก็ไม่มีคน เหมือนกับเขาขายไม่หมดนะครับ หรือว่ามีคนซื้อแล้วย้ายออกก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มันก็เลยทำให้หมู่บ้านเนี่ย บางส่วนก็รกร้าง แล้วก็ดูน่าขนลุกอย่างบอกไม่ถูกเลย ซึ่งหลังจากที่ผมได้งาน ผมก็ไปทำงานปกติ ก็พยายามไม่คิดอะไรมาก ซึ่งจุดที่ผมไปประจำเนี่ย ก็จะมีคุณลุงอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าลุงสุข ที่เป็นคู่กะกับผมที่มาทำงานด้วยกัน ซึ่งในช่วงแรกครับ ผมก็จับคู่กับลุงสุข ซึ่งลุงสุขเนี่ย แกอายุประมาณสัก50แล้ว คือแกเพิ่งย้ายมาจากอีกจุดหนึ่ง แล้วก็มาอยู่จุดเนี่ยพร้อมๆกับผมเลย ในทีแรกผมก็รู้สึกว่า โอเค ทำงานกับลุงสุขก็มีความสุขดีเพราะลุงแกเป็นคนง่ายๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วงานที่ต้องทำก็คือ มีแค่ช่วยกันเปิดประตูเข้าออก แล้วก็คอยตรวจเช็คความเรียบร้อย คอยดูแลความสงบในหมู่บ้าน จนเวลาก็ผ่านไป ได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับ มันมีอยู่วันหนึ่ง ในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นก่อนที่จะออกกะ ผมก็ปกติเลยครับ ปั่นจักรยานเข้าไปในหมู่บ้าน เข้าไปตรวจด้านในไปดูความเรียบร้อยต่างๆแต่ในเย็นวันนั้นเนี่ยครับ ตอนที่ผมปั่นกลับมาเนี่ยกำลังจะมาถึงป้อม ผมก็ได้พบว่า ท่ามกลางแสงไฟสลัวๆใกล้จะมืดแล้ว ผมเห็นรถยนต์คันหนึ่งเป็นรถเก๋ง ตัวรถเป็นสีบรอนทอง ยี่ห้อที่เห็นก็คือเป็นรูปสิงโต ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้ว กำลังค่อยๆขับเข้ามา และผมก็เห็นว่า ลุงสุขครับคู่กะของผมเนี่ย แกก็เดินออกไป แล้วก็พูดออกไปว่า สวัสดีครับ ติดต่อบ้านเลขที่เท่าไหร่ ขออนุญาตแลกบัตรด้วยครับผม แล้วสิ่งที่ผมได้ยินอีกก็คือ คนขับรถคนนั้น ที่ดูค่อนข้างแก่หน่อย แกก็บอกว่า อ๋อ ผมไม่ได้จะเข้าไปข้างใน แต่ผมขอกลับรถตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวผมฝากของเอาไว้ เดี๋ยวจะมีคนในหมู่บ้านออกมาเอา แล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นว่า คนขับรถคันเนี้ย เอี้ยวตัวไปทางเบาะหลัง คือเอื้อมมือลงไปด้านล่างอะครับตรงที่วางเท้าของผู้โดยสาร แล้วก็พยายามหยิบกล่องขึ้นมากล่องหนึ่ง ซึ่งจากที่ผมมองเห็นก็คือ เป็นกล่องกระดาษ ขนาดประมาณสัก1 คูณ 1 ฟุต คล้ายๆกับกล่องไปรษณีย์ครับ แต่ผมเห็นว่า กล่องนั้นเนี่ย มันพันด้วยเทปกาว คือพันหลายทบเลยพันจนแน่นเลย แล้วผมก็เห็นอีกว่า คุณลุงคนขับรถคันนั้นเนี่ย ก็เหมือนกับทุลักทุเลเหมือนกับพยายามหยิบแต่หยิบไม่ถนัด แล้วก็พยายามส่งของมาให้ลุงสุขจนได้ พอลุงสุขรับเอามาปุ๊บ แกก็เดินเอาเข้ามาวางบนโต๊ะแล้วแกก็เดินออกไปเปิดไม้กั้นประตู แล้วก็โบกรถให้เขากลับรถ จนถึงขาออกก็มาถึงฝั่งผมพอดีผมก็เลย ช่วยเปิดไม้กั้นขาออกให้เขาขับออกไป ในเย็นวันนั้น ผมกับลุงสุขก็เตรียมจะออกกะแล้ว ก็เห็นว่า ไอ้กล่องของเนี่ยไอ้กล่องของที่เขาเอามาฝากเนี่ยครับ ยังไม่มีคนออกมาเอาเลย ผมก็เลยพูดกับลุงสุขว่า ไม่เป็นอะไรหรอกลุง งั้นเดี๋ยวเราวางเอาไว้บนโต๊ะนี่แหละ เดี๋ยวพอกะดึกมา เราก็ค่อยบอกเขาไว้ก็ได้ว่าเดี๋ยวมีคนมาเอา วันนั้นก็ผ่านไป จนถึงเช้าอีกวันหนึ่ง ซึ่งผมก็มาทำงานเหมือนเดิม และพอมาถึงเนี่ยครับก็พบว่า กล่องนั้นเนี่ย มันก็ยังวางอยู่ที่เดิม ผมก็พยายามไม่สนใจแล้วก็คิดว่า คงวันนี้แหละครับเดี๋ยวในช่วงกลางวัน ก็น่าจะมีคนออกมาเอาแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย จาก1ไป2จาก2ไป3จาก3ไป4ก็ปรากฏว่า ผ่านไปตั้งหลายวันแล้ว ก็กลับไม่มีใครออกมาเอาของเลย จนผมก็เริ่มรู้สึกว่า คนที่เอามาฝากเนี่ยครับที่ขับรถสีบอลเข้ามา เขาอาจจะลืมบอกเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็เลยไม่รู้แล้วก็ไม่ได้ออกมาเอา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับหมู่บ้านนั้นก็ยังไม่มีไลน์กลุ่มด้วย ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวทุกครั้งที่ผมเข้าไปตรวจข้างในเนี่ยครับ ถ้าเกิดผมปั่นจักรยานผ่านบ้านใคร ถ้าเกิดเจอเจ้าของบ้านยืนอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวผมก็จะถามพวกเขาเอง ว่ามีญาติใครหรือมีใครเอาของมาฝากไว้ที่ป้อมไหม หลังจากวันนั้นเวลาก็ผ่านไป ก็ปรากฏว่า ผมหาเจ้าของไม่เจอเลยครับ ซึ่งไม่ว่าจะถามใคร เขาก็บอกว่าไม่ใช่ไม่มีใครเอามาฝากทางนั้น จนมันผ่านไปถึงสุดสัปดาห์ ที่ผมจะต้องเปลี่ยนกะแล้ว คือต้องย้ายมาอยู่ในช่วงกลางคืนแทน แต่ว่าการเปลี่ยนกะของผมเนี่ย คือผมเปลี่ยนแค่คนเดียว ลุงสุขยังอยู่ในช่วงกลางวัน เพราะบริษัทบอกว่า อยากให้เปลี่ยนคู่กันบ้าง ถ้าอยู่คู่กันตลอดมันจะไม่ค่อยดี จนหลังจากวันหยุดนะครับ ผมก็มาเข้าดึกปกติ จนเวลาก็ผ่านไปอีก น่าจะประมาณสัก1 สัปดาห์ กล่องนั้นนะครับที่มีคนเอามาฝาก มันก็ยังวางอยู่ที่เดิม ตอนนั้นผมก็เลยคิดว่า ผมจะช่างมันแล้วครับ ไม่มีเจ้าของก็ช่างมันแล้ว คือเอามาฝากแล้วไม่บอกเจ้าของบ้านให้ออกมาเอาก็ ช่วยไม่ได้แล้ว แต่ในคืนนั้นเองครับ ไอตอนที่ผมปั่นจักรยานเข้าไปตรวจในหมู่บ้านเนี่ย แล้วตอนที่ผมปั่นออกมา คู่กะอีกคนหนึ่งที่อยู่กับผม เขาก็บอกกับผมว่า เฮ้ย เมื่อสักครู่เนี่ย มีผู้ชายหัวงอกๆคนหนึ่ง ใส่แว่นกรอบสีน้ำตาล เดินเข้ามาถามว่า มีคนเอาของไปหรือยัง ซึ่งคู่กะคนนี้ครับ ก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าของอะไรเพราะเขาเพิ่งย้ายมาจากจุดอื่นมาอยู่กะกลางคืน หลังจากนั้นเขาก็เลย เห็นคนแก่คนนั้น ค่อยๆเดินข้ามถนนกลับไป ตอนนั้นผมก็เลยนึกขึ้นมาได้แล้วก็บอกว่าอ๋อ น่าจะสักเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะครับ เฮียคนนั้นแหละ เอาของมาฝากไว้ จะให้ลูกบ้านในหมู่บ้าน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมลูกบ้านไม่มีใครออกมาเอาของเลย ตอนนั้นผมก็เลยบอกกับคู่กะว่า งั้นต่อไปเนี่ย เวลาที่มีรถเข้าออก เดี๋ยวนายลองถามลูกบ้านดู เผื่อว่าจะเป็นของของใคร ที่เรายังไม่ได้ถามเขา ซึ่งคู่กะของผมก็โอเคเดี๋ยวจัดการให้ จนหลังจากวันนั้นนะครับ เวลาก็ผ่านไปอีกหลายวันเลย ซึ่งผมก็ทำงานเหมือนเดิม แต่มันมีอยู่คืนหนึ่งครับ ผมก็เข้าไปตรวจหมู่บ้านกลางดึก แต่ตอนที่ผมกลับออกมาผมก็เห็นว่า คู่กะของผมเนี่ย เขาก็บอกอีกแล้วว่า เขาเห็นเฮียผู้ชายคนเดิม คนที่หัวงอกๆเดินเข้ามาถามอีกแล้วว่า มีคนเอาของไปแล้วหรือยัง คู่กะผมก็เลยบอกว่ายัง แล้วไม่ว่าจะถามใครเนี่ย ก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของเลย จนหลังจากวันนั้นเนี่ย เฮียคนที่เอาของมาฝากครับ ก็มักจะเดินเข้ามาถามอยู่หลายครั้งในช่วงเวลากลางดึก และต้องเป็นกะดึกเท่านั้นด้วย แต่เวลาที่เขามาถาม ส่วนมากจะมาเวลาที่ผมไม่อยู่ ซึ่งคู่กะของผมคนเนี้ย มันก็บอกว่า พยายามแล้วนะ พยายามถามบ้านเลขที่กับเฮียเขาแล้ว แต่เฮียคนนั้นไม่ยอมบอก แล้วก็เดินข้ามถนนกลับไปทุกทีเลย ผมก็ช่างมันแหละก็ทำงานไปเรื่อยๆจนเกือบจะครบอาทิตย์ที่3ที่ผมจะออกจากกะกลางคืน เพื่อจะกลับไปเข้ากะกลางวัน มันก็มีวันหนึ่งครับ ในช่วงกลางดึกนี่แหละ ผมก็ปั่นจักรยานเข้าไปตรวจหมู่บ้านปกติ แต่ในวันนั้นนะครับ ผมก็พบกับลูกบ้านท่านหนึ่งเป็นผู้ชาย ที่มีอายุพอประมาณเลย กำลังยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ ซึ่งปกติแล้วครับ บ้านหลังเนี้ย ผมก็เห็นเขาอยู่ตลอด แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกมา ก็เลยน่าจะยังไม่ได้ถาม วันนั้นพอเห็นปุ๊บ ผมก็รีบยกมือไหว้เขาเลยครับ แล้วก็ทักทายออกไป ซึ่งเจ้าของบ้านคนนี้ครับ เขาก็อัธยาศัยดีพอสมควรเลย ก็เลยชวนคุยเล่นอยู่หลายคำ ผมก็เลยถามเขาออกไป แต่เขาก็บอกว่า ไม่ใช่หรอก ไม่น่าจะใช่ของเขา ผมก็โอเค ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ยกมือไหว้แล้วก็ปั่นจักรยานออกมา จนถึงเช้ามืดวันนั้น ผมก็เห็นลูกบ้านผู้ชายครับที่ผมทักเมื่อตอนดึก ได้ขับรถออกไป จนเวลาสักพักหนึ่ง เขาก็ขับรถกลับเข้ามา ซึ่งในตอนที่กลับเข้ามาเนี่ย คู่กะของผมก็เลยถามว่า มีใครฝากของไว้ให้ลูกบ้านไหม เป็นกล่องไปรษณีย์สีน้ำตาล ทำให้ในตอนนั้นเนี่ย ลูกบ้านคนนั้นก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ของพี่หรอก พี่คุยกับเพื่อนน้องไปแล้ว เห็นเพื่อนน้องบอกอยู่มาเป็นเดือนแล้ว พี่ว่าโยนทิ้งไปเถอะ อย่าไปตามหาให้เสียเวลาเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับ คู่กะของผมไม่รู้ว่า ผมถามพี่เจ้าของบ้านคนนั้นไปแล้ว ก็เลยไปถามซ้ำอีกที แต่ด้วยความอัธยาศัยดีความขี้เล่นอะไรของเขาเนี่ยครับ ก็เลยกึ่งพูดเล่นกึ่งพูดติดตลกแล้วก็บอกว่า ถ้าของมันค้างอยู่เป็นเดือนแล้วเนี่ย ก็ให้โยนทิ้งไปเถอะ จนหลังจากวันนั้นอีก ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆ จนเปลี่ยนกะจากกลางคืน กลับมาเข้ากลางวันแล้ว แต่คู่กะที่ทำงานกับผมเนี่ย ยังไม่เปลี่ยน ก็เลยบอกกับเขาว่า ถ้าหากเฮียเจ้าของมาถามในช่วงกลางดึกอีกว่า มีคนเอาของไปหรือยัง ก็อยากให้เอาของคืนเขาไปเลย คือน่าจะไม่มีคนมาเอาแล้ว ตอนนั้นผมก็เลยกลับมาทำงานในกะกลางวัน ซึ่งหลังจากที่ทำไปประมาณสัก 2-3 วัน ก็พบว่า ลุงสุขเนี่ย ที่ถูกวนไปจุดอื่นสักพักหนึ่ง แกก็วนกลับมาเจอผมพอดีมาเป็นคู่กะกับผมอีกรอบหนึ่งพอดี จนตอนที่ลุงแกมาถึงแกก็เดินเอาของเข้ามาวางในป้อมแล้วแกก็หัวเราะกากเลย แล้วแกก็ถามกับผมว่า เฮ้ย แกไปจุดอื่นตั้งนาน ทำไมกล่องของกล่องเนี้ย ยังวางอยู่ที่เดิมอยู่เลย ตอนนั้นผมก็หัวเราะเหมือนกันแล้วก็บอกลุงไปว่า ลุง ผมก็จนปัญญาเหมือนกัน ไม่รู้ว่าของใคร ลองมาแกะดูกันไหม เผื่อว่ามีเงินมีทองเราจะได้ลาออกกันสักที หลังจากพูดจบปุ๊บ พวกเราก็หัวเราะกัน เพราะมันจนปัญญาจริงๆครับ ผ่านมาเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าของของใคร จนเวลาก็ผ่านไปอีกครับ ประมาณ 2-3 วัน ที่ทำงานอยู่ปกติเนี่ยครับแต่ในช่วงเย็นวันนั้นนะครับ ผมก็เลยขอลาลุงสุข แล้วก็รีบกลับออกมาก่อนในช่วงเย็น จนถึงในเช้าวันถัดไปครับ ผมก็มาทำงานเหมือนเดิมแต่ในวันนั้นผมติดธุระก็เลยมาสาย แต่พอมาถึงเนี่ยครับ เวลาก็เลยไปถึงเที่ยงแล้ว ผมก็พบว่า ลุงสุขแกไม่มาทำงาน ก็คิดว่าแกป่วย เพราะแกสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้ว วันนั้นก็ไม่ได้โทรตามแล้วก็ไม่ได้แจ้งหัวหน้าด้วย เพราะผมกลัวว่า ถ้าหัวหน้ารู้ว่าแกไม่มาทำงาน แกจะถูกหักเงินเดือน แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ย เวลาก็ผ่านไปอีกหลายวันเลย จนผมรู้สึกว่า ลุงแกหายไปนานมากเกินไปแล้ว แล้วผมเนี่ย น่าจะต้องแจ้งหัวหน้างานแล้ว เพราะถ้าหากทำอยู่คนเดียว ผมจะไปตรวจในหมู่บ้านไม่ได้เพราะต้องคอยเปิดประตู แล้วถ้าหัวหน้างานทราบข่าวเนี่ย ว่าแกหายไปเกิน1 สัปดาห์ แกอาจจะโดนไล่ออก แล้วตัวของผมเอง ก็อาจจะมีความผิดด้วยเพราะว่าปกปิดความผิดให้กับลุง ทำให้ในวันนั้นผมก็เลยโทรแจ้งเลยครับโทรไปหาหัวหน้า ซึ่งหลังจากที่โทรเสร็จปุ๊บ ผมก็กลับมานั่งอยู่ที่เดิม แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมเห็นวันนั้น มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผิดปกติไป นั่นก็คือว่า ของกล่องนั้นนะครับ ที่เฮียผู้ชายเอามาฝาก ที่วางอยู่มากกว่า1 เดือน มันหายไปแล้ว เย็นวันนั้นผมก็ไม่สบายใจเลยแล้วก็คิดว่า กล่องนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นของมีค่า แล้วถ้าลุงสุขแกแอบเปิดตอนที่ผมไม่อยู่ แกอาจจะขโมยแล้วก็รีบหนีไปแล้ว วันนั้นพอออกกะปุ๊บ ผมก็เลยตัดสินใจว่า จะเข้าไปที่สำนักงานเลย พอไปถึงปุ๊บ ผมก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้หัวหน้าฟัง แต่พอหัวหน้าฟังปุ๊บ แกก็บอกว่า ไม่เป็นอะไร ถ้าหากมีอะไรจริงๆบริษัทก็มีข้อมูลพนักงานทุกคน ถ้าหากว่าลุงสุขแกหนีไปจริงๆ ก็คงตามไม่ยาก ยังไงก็หาเจอแน่นอน แล้วหัวหน้าแกก็บอกอีกว่า คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ลุงสุขแกเป็นคนดีจะตาย งั้นเอาแบบนี้ ลองไปดูเล่นๆที่ห้องแกไหม เพราะเผื่อว่าแกไม่สบาย ซึ่งห้องเช่าของแก ก็อยู่ถัดไปอยู่ตรงนี้เอง วันนั้นหลังจากที่หัวหน้าชวนปุ๊บ ผมก็โอเคตกลงจะไปกับหัวหน้าด้วย ก็เลยซ้อนรถหัวหน้าไป ซึ่งหัวหน้าก็ขับไปเรื่อยๆครับ ใช้เวลาแค่ประมาณสัก15นาทีเอง ก็ไปถึงห้องเช่าของแก ซึ่งตอนที่ไปถึงนะครับ ผมก็เห็นว่า ห้องเช่าของแกเนี่ยที่อยู่ถัดไปอีกไม่กี่ซอยเนี่ย มันเป็นห้องเช่าเก่าเล็กๆที่มีลักษณะเหมือนกับว่า เป็นอาคาร2ชั้น แล้วหัวหน้าก็บอกว่า ลุงสุขแกอยู่ชั้นบน อยู่บนอพาร์ตเมนต์นี่แหละ ตอนนั้นผมก็เลยเดินขึ้นไปกับหัวหน้า พอขึ้นไปถึงปุ๊บ พวกเราก็เห็นเลยว่า หน้าห้องของลุงสุขเนี่ย มีรองเท้าวางอยู่ แล้วไฟในห้องก็ยังเปิด ทีวีก็ยังเปิดอยู่ ซึ่งผมก็โล่งใจเลยว่า แกไม่ได้ขโมยของแล้วแกไม่ได้หนี แต่แกอาจจะไม่สบาย แล้วก็นอนอยู่ในห้องนี่แหละ หลังจากนั้นก็เลยเคาะเลย แล้วก็ตะโกนเรียกแก ลุงสุข ลุงสุข ลุงสุขอยู่หรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่ไปทำงาน แต่หลังจากที่เคาะเนี่ยครับ ซึ่งก็เคาะจนถึงขั้นที่คนข้างห้องออกมาดู ก็ปรากฏว่า ลุงสุขแกกลับไม่เปิดห้อง แล้วก็ไม่มีเสียงของแก ตอบกลับออกมา ถึงตอนนั้นก็เลย ผมกับหัวหน้าก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว หัวหน้าก็เลยบอกว่า งั้นลงไปบอกเจ้าของห้องเช่าหน่อยให้เอากุญแจขึ้นมาเปิด ผมก็เลยรีบวิ่งลงไปแล้วพอทางเจ้าของห้องเช่าขึ้นมา เขาก็บอกว่า จริงๆเนี่ย เขาไม่เห็นลุงสุขมานานแล้วเหมือนกัน น่าจะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว ตอนนั้นก็ทำใจเลยแต่ก็บอกตัวเองว่า ไม่น่าจะมีอะไรหรอก แต่เท่านั้นแหละครับ พอเจ้าของหอพักเปิดเท่านั้นแหละครับ ทั้งกลิ่นทั้งภาพที่เห็น มันทำเอาแทบเป็นลมเลยคือแทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยครับว่า พวกเราเนี่ย จะได้เห็นภาพของลุงสุข แกนอนเสียชีวิต หงายหลังอยู่หน้าทีวี ในสภาพที่บวมอืด มีหนอนมีแมลงวันตอม คือแกเสียชีวิตไปแล้ว และที่พีคที่สุดครับ คือข้างๆตัวของแก มันมีกล่องกล่องนั้นวางอยู่ แล้วจากที่เห็นก็คือ แกเปิดกล่องนั้นแล้วจริงๆ แต่ตอนนั้นก็ไม่สนใจหรอกครับ คิดแต่ว่า ทำไมแกถึงเสียชีวิต แกป่วยเป็นโรคอะไร แล้วทำไมถึงน่าสงสารขนาดนี้ แต่ตอนที่ยืนรอเจ้าหน้าที่ครับ ด้วยความอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็เลยเดินเข้าไป แล้วพอเดินเข้าไปเนี่ย ก็เลยชะโงกหน้าเข้าไปดูในกล่องนั้น ที่แกเปิดแล้ว แต่พอมองเท่านั้นเลยครับ สิ่งที่ผมเห็นน่ะ และก็เรียกหัวหน้ามาดูด้วย มันก็ทำเอาทั้งผมทั้งหัวหน้า รีบวิ่งหนีออกจากห้องทันทีเลย ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นนะครับ มันคือปลายแขนของคน ที่ถูกตัด ตั้งแต่ช่วงประมาณเหนือข้อมือครับ แล้วก็พันด้วยพลาสติกแรปเอาไว้ แต่มือนั้นมันก็เน่าเปื่อยแล้ว แล้วก็มีพวกตะปูมีธูปเทียนถูกตอกเอาไว้กับมือ แล้วก็ใส่เอาไว้ในกล่องนั้นนะครับ ถึงตอนนั้นก็เลยกลายเป็นว่า ไม่มีใครรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมกับหัวหน้าเนี่ยคือไม่อยากยุ่งแล้ว ก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ แล้วพอตำรวจมาถึงปุ๊บ ซึ่งตำรวจเขาก็ถามกับผมว่า ลุงแกหายไปกี่วันแล้ว แล้วกล่องกล่องนั้นเนี่ย มาอยู่ที่ป้อมได้ยังไง ผมก็เลยตอบไปตามความจริงอะครับ ตอบไปเท่าที่จำความได้ แล้วตำรวจเขาก็ถามอีกว่า คนที่เอากล่องมาฝาก ลักษณะท่าทางเป็นยังไง ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังไป คือทางตำรวจได้บอกว่า เมื่อประมาณสัก1 เดือนก่อนนะครับ เขาไปเจอเหตุคนฆ่าตัวตาย ซึ่งฆ่าตัวตายในบ้านของตัวเอง แล้วก่อนที่จะฆ่าตัวตายครับ น่าจะประมาณ1 สัปดาห์ก่อนหน้านั้น คนคนนั้นเนี่ยตัดแขนของตัวเอง ตั้งแต่ข้อมือลงมา แล้วก็พันด้วยผ้าเอาไว้ แล้วคนคนนั้นนะครับ ทางตำรวจบอกว่า ลักษณะท่าทางของเขา ตรงกับเฮียคนที่ผมบอกไป ใช่แล้วครับ สรุปง่ายๆก็คือ เฮียคนที่เอาของมาฝาก เขาตัดข้อมือของตัวเองเอาใส่ไว้ในกล่อง แล้วก็มาฝากไว้ที่ป้อมยาม แล้ว1 สัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็ฆ่าตัวตายแล้วก็จากโลกนี้ไปแล้ว ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดผมก็งงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนในที่สุด ทางตำรวจเขาก็ไปสืบได้ว่า ในหมู่บ้านที่ผมอยู่นั้นนะครับ มันมีเจ้าของบ้านอยู่หลังหนึ่ง ที่รู้จักกับเฮียคนเนี้ยเฮียคนที่เอาของมาฝาก คือเขาเคยทำงานด้วยกัน แต่ทะเลาะกันจนถึงขนาดไล่ยิงกัน แล้วก็แยกย้ายกันไป ซึ่งเขาคนนั้นนะครับ คือคนที่อัธยาศัยดี ที่เคยพูดคุยเล่นกับผมเมื่อตอนกะดึกครับ แล้วก็เคยพูดเล่นว่า ให้โยนกล่องนั้นทิ้งไปเลย อย่าไปเสียเวลาตามหาเจ้าของเลย ซึ่งจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นในทางวิทยาศาสตร์ตำรวจก็เอาผิดใครไม่ได้เลยครับ แต่ในทางไสยศาสตร์เขาก็พูดคุยกันว่า เฮียคนที่ฆ่าตัวตายแล้วเอาของมาฝาก แกน่าจะทำของ ทำใส่เจ้าของบ้านคนนั้น ด้วยการตัดแขนของตัวเอง แล้วก็ใส่ความแค้นลงไป ด้วยการเอาธูปเทียนเอาตะปูปักเอาไว้ แล้วก็จะเอามาส่งให้เจ้าของบ้านหลังนั้น แต่ปรากฏว่า เจ้าของบ้านหลังนั้นน่าจะรู้ตัว ก็เลยไม่ได้รับของไป แล้วในท้ายที่สุดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นลุงสุข ที่ขโมยกล่องนั้นไปตอนที่ผมลางาน ซึ่งด้วยความโลภของแกหรืออะไรต่างๆนะครับ ทำให้พอแกหยิบไปปุ๊บ แล้วพอแกเปิด แกก็เลยต้องตายแทน ซึ่งจากวันนั้นมาถึงวันนี้ น่าจะผ่านมาสัก10 กว่าปีแล้ว ก็ยังไม่อยากเชื่อเต็มร้อยนะครับว่า ของแบบนั้นจะมีอยู่จริง แต่สิ่งที่เป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่ผมย้ายไปอยู่กะดึกครับ ที่ผมมีคู่กะอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ใช่ลุงสุขซึ่งเพื่อนคนเนี้ยเขาก็เคยเจอเฮียจริงๆหลังจากที่เฮียฆ่าตัวตายไปแล้ว ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า ทุกวันนี้ยังหลอนอยู่เลย เพราะถ้าหากเห็นเฮียคนนั้นจริงๆ ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า เฮียคนนี้แกน่าจะอาฆาตพอสมควรเลย ก็เลยกลับมาเช็คว่า เขาทำสำเร็จไหม คือเขาฆ่าลูกบ้านคนนี้ตายไปแล้วหรือยัง แล้วนับจากช่วงเวลาเนี่ยครับ ไอตอนที่เขามาเช็คก็คือ มาหลังจากที่ฆ่าตัวตายไปแล้ว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดใน EP นี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนจบด้วยนะครับ สวัสดีครับ